ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้กะจะมาอธิบายตัวเลขของปู่ดำนะคะ เลข 2 ตัวนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปของเลขภูมิโบสถ์นะคะ อย่าลืมนะคะ เลขภูมิโบสถ์งวดที่แล้วเข้าเด้อ คือ 26 นะคะ เลขภูมิโบสถ์นี่ปังมากๆ ค่ะ งวดบางหันนี่ก็เท่ากับแบบว่าเลขภูมิโบสถ์ของปู่เนาะค่ะ เลขภูมิโบสถ์ที่อยู่ศาลปู่เฮาเนาะค่ะ อยู่เทวาลัย หรือว่าลานพญานาคเนาะค่ะ ก็คือ 265 นะคะ 265 ที่เพิ่นให้ไปงวดที่แล้วเนาะค่ะ กะคงจะมีหลายๆคนเนาะค่ะ ได้ตัดเล่นอยู่นะคะ แม้แต่ตัวแม่ครูเองเนาะค่ะ กะได้ตัดเล่นอยู่เนาะค่ะ สำหรับคนที่สั่งเซรั่มเนาะค่ะ กะถ้าแอดไลน์บ่เป็นเนาะค่ะ ก็ให้ลูกๆหลานๆแอดให้ก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาจะเอาที่อยู่เวลาได้ของบ่ได้ของจั่งซี้เนาะ เฮาก็จะติดตามทางไลน์ให้เนาะค่ะ แต่มื้อนี้เนาะค่ะ ก็ได้ส่งของไปทั้งหมด 250 กล่องนะคะ 250 กล่องส่งไปเรียบร้อยแล้ว เด็กๆเนาะค่ะ แอดมินน้อยก็เพิ่งกลับมาวังหันนี่เนาะค่ะ ก็ส่งของให้แล้ว คนที่สั่งของมานะคะ ไม่เกินวันจันทร์หรือวันอังคารได้แน่นอนนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ นัดกับ FC ว่าจะเอาของไปส่งที่บ้านดุง ถ้าเป็น 2 ชั่วโมงก็บ่มา แม่ครูก็เลยกลับมาก่อนละเด้อค่ะ บ่ได้รอเนาะค่ะ เพราะว่าจะมาเฮ็ดคลิปปู่ดำให้เนาะค่ะ ถ้าสนใจก็ดูนะคะ เบอร์โทร เดี๋ยวแม่ครูจะโชว์ให้เนาะค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวจะโชว์ให้อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะเขียนให้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ 062 491 43 89 นี่เนาะค่ะเบอร์โทรของแม่ครูเนาะค่ะนี่อันนี้คือเบอร์โทรเด้อค่ะ ก็ใครค่ะผู้ใดสนใจเนาะค่ะก็ติดต่อมาเบอร์นี้เลยนะคะ 0624914389 นะคะก็แคปไว้เนาะค่ะหรือว่าโทรสอบถามได้เนาะค่ะว่า ดีจริงๆค่ะดูสังเกตดูหน้าแม่ครูได้เนาะค่ะเฮาทาแป้งนิดๆหน่อยๆนะคะนิดๆหน่อยๆมันก็เข้านะคะเพราะว่าแม่ครูจะเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ได้จัดเนาะค่ะแต่งแต่แบบธรรมดาเนาะพอมันเนียนๆจังซี่ก็โอเคแล้วเนาะค่ะ ทาปากนิดหน่อยจังซี่เนาะเพราะว่าเฮาอยู่ บ้านนอกอยู่บ้านนอกว่าแม่นบ่สวยเด้ค่ะต้องสวย <laughs> เนาะค่ะเฮาปล่อยตัวมันเฒ่าเร็วค่ะ เนาะปล่อยตัวก็เฒ่าเร็วก็ต้องหา หลายๆอย่างมาบำรุงเนาะค่ะเพราะว่าทุกคนจะชอบถามแม่ครูว่าเอิ้นแม่ครูแม่ครูนี่ อายุเท่าใดแล้วเพิ่นจะถามจังซี่เนาะค่ะต่อ51แล้วค่ะย่าง52แล้วเนาะ ย่าง52ค่ะคือเมืองจังบ่เฒ่าจังซี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ชม ก็เฒ่าอยู่ค่ะแต่ว่า ก็บ่ยอมเนาะค่ะบ่ยอมเฒ่าก็เลยหาอีหยังมาเสริม ให้มันงามจักหน่อยเนาะค่ะให้มัน มึงบ่เฒ่าเนาะ นี่ล่ะค่ะจังริ้วรอยที่เป็นร่องน้ำหมากจังซี่เนาะค่ะถ้าเฮาอายุหลายๆแล้วมันก็จะเห็นเนาะค่ะแต่ว่าคันเฮาใส่ตัวนี้เนาะค่ะพยายามปัดออกอย่างนี้นะคะเวลาทาครีม เนี่ยเซรั่มนี่ค่ะให้เฮาปัดออกเนาะค่ะปัดคือทำอย่างนี้มันจะซอยดึงตัวนี้เนาะค่ะอย่างหางคิ้วอย่างนี้นะคะเฮากับปัดออกจังซี่เนาะค่ะปัดไปนำคิ้ว ปัดไปจังซี่เนาะค่ะเพื่อจะให้ตรงนี้นะบ่มีริ้วรอยนะคะอย่างตาเหมือนกันนะคะเฮาก็เฮ็ดไปจังซี่เนาะค่ะเฮ็ดไปทาไปจังซี่เนาะค่ะอย่างนี้ก็คือทาออกไปอย่างนี้นะคะเพราะว่าหลายๆคนนี่จะทาบ่เป็นเนาะค่ะก็คือทาก็ลูบๆจังซี่บ่แม่นเด้อค่ะก็คือลูบออกไปจังซี่นะอย่างคิ้วนะคะเฮาก็ทาไปจังซี่ ดึงมันออกนะคะดึงมันออกเนาะค่ะนำหน้าจังซี่ก็ดึงมันออกเนาะ อย่างคอเนี่ยแม่ครูจะลูบลงนะคะลูบลงเนี่ย แม่ครูจะลูบลงนะคะนำคอจะลูบลงเนาะมันจะเฮ็ดให้แบบว่าเหมือนกับเรานวดไปในตัวนะคะก็คือเฮ็ดให้มันกระชับเนาะค่ะทำให้มันกระชับก็ดึงออกนะคะก็คือแบบเฮ็ดไปจังซี่ มันจะค่อยเห็นผลไปเรื่อยๆเลยได้ค่ะช่วงแรกๆก็จะดูเหมือนกับตัวเราน่ะหน้าแห้งนะที่ใส่ตอนแรกนะแม่ครูจนตกใจเฮ้ยแพ้หรือเปล่าจริงๆอ่ะบ่แพ้เนาะค่ะมันเหมือนกับหน้าแห้ง อยู่ประมาณ3มื้อนี่แหละค่ะอยู่ประมาณ3มื้อรู้สึกว่าฝ้าตะกี้ฝ้าหมองมีแม่ครูมันสิทาแป้งก็เหลียวเห็นชัดเนาะค่ะตรงนี้ นี่ค่ะเดี๋ยวนี้จางแล้วข้างนี้จะมองไม่เห็นเลยข้างนี้จะบ่มีเลยเนาะค่ะเวลาหน้าสดแม่ครูก็ไม่มีนะซ้ำสดแล้วล่ะค่ะนี่เพราะว่าแม่ครูทาแป้งนิดๆหน่อยๆเนาะถ้าเฮาอ่ะทาเซรั่มแล้วก็ ทากันแดดนิดนึงเนาะค่ะเพราะว่าบ้านเฮามันแดดแห้งเนาะก็ทากันแดดนิดนึงแม่ครูก็ตบแป้งเลยทีนี้ ตบแป้งก็ ทาปากนิดหน่อยแค่นี้ก็สวยแล้วเนาะค่ะบ่ได้แต่งหน้าเก่งแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดให้มันสวยซื่อๆเนาะค่ะ ปู่บอกเนาะค่ะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเพิ่นว่าเห็นค่อนข้างชัดเจนนะคะเพิ่นบอกว่าเอาอันนี้ไปจ้างรถแห่ได้เลยสิเอาจักคันก็เอาไปเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะโอ้ยก็ได้นะแม่เนาะค่ะเพราะว่าวันที่7พฤษภาเนาะค่ะเฮาก็จะมีการครอบครูเนาะค่ะ คือไหว้ปู่ใหญ่เนาะค่ะไหว้ปู่ใหญ่หรือ พิธี ไหว้ครูบาอาจารย์นะคะก็คือ รวบรวมลูกศิษย์ลูกหา ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะแต่ทุกคนก็คือไปด้วยใจอยู่แล้วเฮาจะฮู้ว่า1ปีมีครั้งเดียวเนาะค่ะก็คือจะไปทุกคนเนาะสำหรับ คนที่เป็นลูกศิษย์ของปู่ดำแล้วก็ ลูกศิษย์ของปู่ตาเนาะค่ะก็จะไปในมือวันที่7เนาะค่ะไปวันที่7ถึงที่8เนาะค่ะวันที่7เนาะค่ะก็จะมีรถแห่เนาะ ค่ะมีรถแห่กับ ปู่บอกว่าเอา50นี่ไปจ้างเลยเนาะค่ะระวังนะคะทุกคนระวังมันกลับหัวเด้อให้ระวังกลับหัวเด้อนี่ตัวนี้นะคะค่ากลับหัวก็คือ95หรือ90นะคะ97ถ้ามาเลข9นี่ก็จับ97ไปนำเด้อค่ะอย่าลืมเด้อแม่ครูบอกอีกเที่ยนึงล่ะเด้อว่า ให้ระวังกลับหัวจังใดก็กลับหัวแน่นอนปู่บอกว่าจังซี่เนาะคุยกันกับน้องผู้ที่บอกเอามากลับหัวเนาะค่ะแล้วน้องเขาก็ใส่เสื้อเนาะค่ะใส่เสื้อมานั่นก็คือ19ค่ะกลับมาก็คือ19เอาค่ะจะเป็นกลับหัวคือเพิ่นบอกบอโตเน้นๆเพิ่นอีกตัวนึงก็คือ08นะคะแล้วก็35เนาะค่ะแต่เลขที่สวยที่สุดให้ระวังเพิ่นว่าก็คือเลข5คือเลขขันน่ะเฮาจะเลี่ยงเลข5ไล่ซ้ายเลยนะคะตั้งแต่ขันแรกจนขันสุดท้ายของเรา หาอยากมาแห้งเนาะค่ะหาอยากมาแห้ง ซึ่งปกติแล้วเฮาแต่งขันเนาะค่ะหาปกติแล้วหามันจะบ่มาด้านบนจนสุดนะคะ แล้วเลขที่มี FC บอกว่าถ้าเลขแถวท้ายนะมีตัวใดบอกไงเด้อ805ค่ะเป็น805แล้วก็803นะคะ805แล้วก็803เด้อค่ะอันนี้คือตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะ มองเห็นอยู่ตะหลังว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะในวงนี่ล่ะเพิ่นว่าอยู่ในวงของปู่มีแน่นอนเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะมีแน่นอนถ้าเฮาจะจับอีกตัวนึงเนาะค่ะเฮาจะจับอีกตัวนึงนี่ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น917เลยนะคะ917อันนี้คือแม่ย่าให้เด้อค่ะ917แม่ย่าให้นะทุกคนก็เอาไป ไปเบิ่งเด้อค่ะ แต่แม่ครูเนาะค่ะ แม่ครูมัก 70 แฮงกับ 50 เนาะค่ะ 750 นี่แหละ เพราะว่าตัวเลขที่เราทำมามันเป็น 750 เลย 5 เด่นค่ะ 5 เด่น 5 เด่นมากๆ เลยงวดนี้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วเห็นไหมคะ มันจะเป็นแถวเดียว แม่ครูจะไลฟ์สดตอนเย็นอีกเทื่อนึงพร้อมกับการบ้านเนาะค่ะ พร้อมกับการบ้าน เลขหลักหน่วยหลักสิบก็ให้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ส้นกันนำปู่พร้อมเด้ แล้วเพิ่นให้โตเน้นๆ นี่คือ 0 เลยเด้ค่ะ ของคุณตาคือ 0 เอา 0 สิมาบ่หรือจังใดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้า 5 ไม่มาจะเป็น 3 ทันที สำหรับของคุณตาเนาะค่ะ สำหรับของคุณตา ถ้าชอบติด 2 เพิ่นว่าให้ชอบติด 2 ก็ไปเอาสูตรกำลังวันของเพิ่นเด้อ เพิ่นจับให้แล้ว เพิ่นว่าจังซี่ สำหรับของคุณตาเนาะค่ะ เดี๋ยวจะไลฟ์สดอีกรอบนึงเนาะค่ะ จะไลฟ์สดอีกรอบนึง แล้วก็จะขึ้นการบ้านให้ด้วยนะคะ จะขึ้นการบ้านให้ด้วยนะคะ ต่อไปเนาะค่ะ เราจะมีเซียนอีกผู้หนึ่งเนาะค่ะ ที่จะมาให้ตัวเลขตัวเบอร์ คือสายบุญนำกันนี่แหละค่ะ สายบุญนำกันได้ไปพบไปเจอกันตอนที่ไปเฮ็ดบุญอยู่วัดปู่ไข่เนาะค่ะ ก็ไปพ้อกันเนาะ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวจะเอาให้แม่ครู เพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะว่าเฮาสายบุญ เพิ่นว่าเฮาสายบุญ เพิ่นเลือกเฮามาแล้ว เฮาก็ต้องไปบูรณะนำมงนำวัดเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ท้วงเนาะค่ะ ท้วงแม่ครูว่าอยู่บ้านมีอะไรมั่งจั่งซี้เนาะ อยู่ที่เทวาลัยตรงนี้แหละค่ะ ท่านให้ปรับใหม่เนาะค่ะ ปรับใหม่ แล้วขันน่ะ ขันของแม่ครูน่ะ ไปปรับขึ้นได้แล้วเนาะค่ะ มันเสมอโตอะ เสมอโตเกินไป เพิ่นว่าจั่งซี้ เสมอโตเกินไป รู้สึกโตบ่ว่าก็ของบ่ไปหน้ามาหลัง เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วช่วงนี้น่ะ บอกยังไงก็ไม่เข้า เพิ่นว่าจั่งซี้ ถึงเข้าก็ไม่ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ กะเพิ่นท้วงแม่ครู แต่ก็จริงค่ะ ขนาดแม่ครูจะไปซื้อ 30 ย่างเข้าเทวาลัยแล้ว ลืมแหมค่ะ ลืมเลย นี่แหละค่ะ ก็เพิ่นก็บอกให้เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนะคะ เฮาก็คิดว่าได้รับพระมา เฮาก็เอามาเข้ามาเทวาลัยโลด เฮาบ่รู้ว่าพระองค์นี้เนาะค่ะ ความหมายของเพิ่นเป็นจั่งใด เพิ่นเก่งด้านใดจั่งซี้เนาะ แม่ครูก็บ่รู้ พอมารู้แล้ว อ๋อ เฮาก็ปรับปรุงเนาะค่ะ แล้วก็ทักอีกอย่างหนึ่งก็คือขันครู ขันอะไรสักอย่างนี่แหละ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ระดับเดียวกันนำพระบ่ แม่ครูก็บ่น่า พอมาคิดเบิ่งแล้ว อ๋อ เนาะค่ะ ก็อยู่ระดับเดียวกัน เพิ่นบอกว่าให้เปลี่ยนขันครูได้แล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ ถ้าเปลี่ยนขันครูแล้วแล้วนี่ แล้วก็ไปลอดถ้ำ เพิ่นว่าไปลอดถ้ำเด้อ ถ้ำเพียงดิน เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกว่าให้ไปหาพญานาคอยู่หั่นเนาะค่ะ เพิ่นจะมาซอยปกปักรักษาแล้วก็ซอย เพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้าสมมุติว่าปู่ดำเพิ่นสร้าง เพิ่นก็จะบอกตัวเลขตรงๆ ถ้าสมมุติว่าปู่ศรีสุโธ ปู่ดำเซาสร้างแต่ปู่ศรีสุโธสร้างจั่งซี้เนาะค่ะ ท่านเจ้าก็จะได้บอกกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกให้แม่ครูไปถ้ำเพียงดินเพื่อจะได้เอานาคอีกทั้งแปดพระองค์เนาะค่ะ มาซอย เวลานั้นเพิ่นจะได้กระซิบบอกกันว่าตัวใดจั่งซี้ อันนี้คือเพิ่นทักเด้ค่ะ แต่ว่าแม่ครูมีความรู้สึกว่าเพิ่นทักถืก เพิ่นบ่เคยมาแล้วเพิ่นก็บ่เคยเห็น เพิ่นรู้เลยว่าขันครูแม่ครูตั้งอยู่ตรงไหน แล้วก็มีพระอันนี้ไหมจั่งซี้เนาะค่ะ ก็บอกเพิ่นว่าก็มีอยู่จั่งซี้เนาะ เพิ่นบอกว่าหาบัง หาอิหยังบังไว้แน่ เพราะว่าเวลาปู่จะเข้ามา ท่านดุจั่งซี้เนาะ ดุอันปู่เห็นไหมค่ะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็ด่ากันจั่งซี้เนาะ ฮ้ายกัน บ่แม่นด่าดอก ฮ้ายกันจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็ย้าน เพิ่นก็บ่อยากเข้ามาจั่งซี้ เอา แม่ครูก็แก้ไขหมดทุกอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวแล้วคลิปนี้แม่ครูก็คงจะเอาขันครูของแม่ครูลงมาอีกระดับหนึ่ง จะจัดอีกแบบใหม่เนาะค่ะ จัดแบบใหม่จักหน่อย <laughs> ค่ะ ก็คงจะจัดให้เพิ่นใหม่เนาะค่ะ แล้วก็ขันครูเพิ่นว่าให้ไปหาอันใดที่เกี่ยวกันกับพญานาคเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ จะเป็นเรซินหรือว่าจะเป็นทองสำริดหรืออิหยังก็ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าให้พอดีพาน ให้พอดีเราจับ เพิ่นว่าจั่งซี้ เปิดได้แล้ว เพิ่นว่าเปิดขันครูได้แล้ว เพิ่นว่า เพราะว่าแม่ครูเอาขันครูน่ะห่อผ้าขาวไว้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าให้หาอะไรที่เกี่ยวกับนาคมาเป็นขันครูเนาะค่ะ แม่ครูก็เลยว่า เดี๋ยววันไหนว่างๆจะเข้าไปดูในคำชะโนดนะคะ ว่ามีทองเหลืองหรือว่าเป็นพวกเรซินหรืออีหยังที่เป็นเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยค่ะ พอที่เราจะเอามาทำเป็นขันครูได้เนาะค่ะ แม่ครูก็จะไปเมืองเนาะค่ะ ค่ะ เอา คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ สำหรับคนที่จะสั่งสินค้าเนาะค่ะ ก็โทรสอบถามแม่ครูได้ในเบอร์นี้เด้อค่ะ 0624914389 นะครับ หรือว่าสมัครเข้ากลุ่มได้เนาะค่ะ อันนี้สมัครกลุ่มได้เด้อค่ะ เข้ามาไลน์ของแม่ครูได้ค่ะ เอา คลิปนี้แม่ครูขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ